อายตนะคือจุดตั้งต้นของปฏิจจสมุปบาท ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เมื่อมือทั้งหลายมีอยู่ การจับและการวางก็ปรากฏ เมื่อเท้าทั้งหลายมีอยู่ การก้าวไปและการถอยกลับก็ปรากฏ เมื่อข้อแขนขาทั้งหลายมีอยู่ การคูเข้าและการเหยียดออกก็ปรากฏ เมื่อท้องไส้มีอยู่ ความหิวและความกระหายก็ปรากฏ นี้ฉันใด ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เมื่อจักษุมีอยู่ สุขและทุกข์อันเป็นภายในย่อมเกิดขึ้น เพราะจักขุสัมผัสเป็นปัจจัย เมื่อโสตะมีอยู่ สุขและทุกข์อันเป็นภายในย่อมเกิดขึ้น เพราะโสตสัมผัสเป็นปัจจัย เมื่อฆานะมีอยู่ สุขและทุกข์อันเป็นภายในย่อมเกิดขึ้น เพราะฆานะสัมผัสเป็นปัจจัย เมื่อชิวหามีอยู่ สุขและทุกข์อันเป็นภายในย่อมเกิดขึ้น เพราะชิวหาสัมผัสเป็นปัจจัย เมื่อกายะมีอยู่ สุขและทุกข์อันเป็นภายในย่อมเกิดขึ้น เพราะกายสัมผัสเป็นปัจจัย เมื่อมโนมีอยู่ สุขและทุกข์อันเป็นภายในย่อมเกิดขึ้น เพราะมโนสัมผัสเป็นปัจจัย ฉันนั้นเหมือนกัน ต่อไปนี้เป็นปฏิปักขนัยจากข้างบน ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เมื่อมือทั้งหลายไม่มี การจับและการวางก็ไม่ปรากฏ เมื่อเท้าทั้งหลายไม่มี การก้าวไปและการถอยกลับก็ไม่ปรากฏ เมื่อข้อแขนขาทั้งหลายไม่มี การคูเข้าและการเหยียดออกก็ไม่ปรากฏ เมื่อท้องไส้ไม่มี ความหิวและความกระหายก็ไม่ปรากฏ นี้ฉันใด ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เมื่อจักษุไม่มี สุขและทุกข์อันเป็นภายในย่อมไม่เกิดขึ้น เพราะจักขุสัมผัสเป็นปัจจัย เมื่อโสตะไม่มี สุขและทุกข์อันเป็นภายในย่อมไม่เกิดขึ้น เพราะโสตสัมผัสเป็นปัจจัย เมื่อฆานะไม่มี สุขและทุกข์อันเป็นภายในย่อมไม่เกิดขึ้น เพราะฆานะสัมผัสเป็นปัจจัย เมื่อชิวหาไม่มี สุขและทุกข์อันเป็นภายในย่อมไม่เกิดขึ้น เพราะชิวหาสัมผัสเป็นปัจจัย เมื่อกายะไม่มี สุขและทุกข์อันเป็นภายในย่อมไม่เกิดขึ้น เพราะกายสัมผัสเป็นปัจจัย เมื่อมโนไม่มี สุขและทุกข์อันเป็นภายในย่อมไม่เกิดขึ้น เพราะมโนสัมผัสเป็นปัจจัย ฉันนั้นเหมือนกัน ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เมื่อมือทั้งหลายมี การจับและการวางก็มี เมื่อเท้าทั้งหลายมี การก้าวไปและการถอยกลับก็มี เมื่อข้อแขนขาทั้งหลายมี การคูเข้าและการเหยียดออกก็มี เมื่อท้องไส้มี ความหิวและความกระหายก็มี นี้ฉันใด ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เมื่อจักษุมีอยู่ สุขและทุกข์อันเป็นภายในย่อมเกิดขึ้น เพราะจักขุสัมผัสเป็นปัจจัย เมื่อโสตะมีอยู่ สุขและทุกข์อันเป็นภายในย่อมเกิดขึ้น เพราะโสตสัมผัสเป็นปัจจัย เมื่อฆานะมีอยู่ สุขและทุกข์อันเป็นภายในย่อมเกิดขึ้น เพราะฆานะสัมผัสเป็นปัจจัย เมื่อชิวหามีอยู่ สุขและทุกข์อันเป็นภายในย่อมเกิดขึ้น เพราะชิวหาสัมผัสเป็นปัจจัย เมื่อกายะมีอยู่ สุขและทุกข์อันเป็นภายในย่อมเกิดขึ้น เพราะกายสัมผัสเป็นปัจจัย เมื่อมโนมีอยู่ สุขและทุกข์อันเป็นภายในย่อมเกิดขึ้น เพราะมโนสัมผัสเป็นปัจจัย ฉันนั้นเหมือนกัน ต่อไปนี้เป็นปฏิปักขนัยจากข้างบน ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เมื่อมือทั้งหลายไม่มี การจับและการวางก็ไม่มี เมื่อเท้าทั้งหลายไม่มี การก้าวไปและการถอยกลับก็ไม่มี เมื่อข้อแขนขาทั้งหลายไม่มี การขู่เข้าและการเหยียดออกก็ไม่มี เมื่อท้องไส้ไม่มี ความหิวและความกระหายก็ไม่มี นี้ฉันใด ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เมื่อจักษุไม่มี สุขและทุกข์อันเป็นภายในก็ไม่เกิดขึ้น เพราะจักขุสัมผัสเป็นปัจจัย เมื่อโสตะไม่มี สุขและทุกข์อันเป็นภายในก็ไม่เกิดขึ้น เพราะโสตสัมผัสเป็นปัจจัย เมื่อฆานะไม่มี สุขและทุกข์อันเป็นภายในก็ไม่เกิดขึ้น เพราะฆานะสัมผัสเป็นปัจจัย เมื่อชิวหาไม่มี สุขและทุกข์อันเป็นภายในก็ไม่เกิดขึ้น เพราะชิวหาสัมผัสเป็นปัจจัย เมื่อกายะไม่มี สุขและทุกข์อันเป็นภายในก็ไม่เกิดขึ้น เพราะกายสัมผัสเป็นปัจจัย เมื่อมโนไม่มี สุขและทุกข์อันเป็นภายในก็ไม่เกิดขึ้น เพราะมโนสัมผัสเป็นปัจจัย ฉันนั้นเหมือนกัน ดังนี้แล